สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็ภูมิใจนำเสนอนะครับ รถพรีเมียมสุดหรูเลยนะ ของค่ายโตโยต้าเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ ของโตโยต้าในตระกูล Camry นะ ตัวนี้ก็เป็น All New Camry ที่ขายอยู่ในโชว์รูมปัจจุบันนะครับ แล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นตัวที่ใหม่มาก เพราะเป็น All New Camry ตัว 2.5 Hybrid Premium ด้วยนะ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ แล้วก็ปีเนี่ยก็ใหม่สุดๆเลยคือปี 2021 แท้เลยนะครับ อันนี้ก็คือว่ารถเนี่ยอยู่ประมาณแค่ปีเดียว รถสวยมากนะครับ ภูมิใจนำเสนอและสีเนี่ยก็ได้นะ สีนี่หรูมากนะครับ เป็นสีดำก่อนหน้านี้เรามีรีวิวสีขาวไปแล้วนี่เราดูมีสีดำด้วยนะไฮบริดตัวที่แล้วที่เรารีวิวเนี่ยเป็นตัวไฮบริดธรรมดานะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็น Hybrid Premium ซึ่งเป็น Top of the Line จริงๆนะครับของตระกูล Camry นะ ตัวนี้ออกห้าง1,800,000กับอีก 9,000 บาทนะ ถือว่าเป็นรถที่เกือบๆราคา 2 ล้านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า Camry ตัวเนี้ยกลายเป็นมือ 2 แล้วเร็วมากเลยนะ จริง ๆ ต้องบอกนะ รถคันนี้เนี่ยเจ้าของเดียวจริง ๆ นะครับ แล้วก็วิ่งน้อยมากนะ แล้วทำไมรถกลุ่มนี้มีมาขายแล้วนะ หลายท่านก็อาจตั้งข้อสงสัย รถคันนี้นะครับ เป็นรถที่เรียกว่าเราได้มาจากโตโยต้ามอเตอร์เลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรถที่พรีเมียมมาก ๆ นะครับ สิ่งแรกเลยอย่างแรกเลยที่บอกเป็นลักษณะของ Camry Hybrid เลยนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ ให้ดูสัญลักษณ์ไฮบริดนี่ก็จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปนะครับของโตโยต้าแล้วนะโลโก้จะเป็นสีฟ้านะครับถ้าเป็นตัวเบนซินธรรมดาจะเป็นโลโก้โตโยต้าธรรมดานะครับสีเงินตัดสีดำแต่ตัวนี้เป็นไฮบริดมีไฟหน้าเป็นแบบ Projector Headlight นะครับ มี Daytime Running Light สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะบอกก่อนเลยนะว่าเป็นแบบ Auto High Beam ด้วยนะ คือสามารถเปิดไฟสูงอัตโนมัติได้ด้วย อันนี้ฉลาดมากนะครับ ควบคุมไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตัวนี้เนี่ยที่เมื่อกี้ผมคุยเรื่องโลโก้เนี่ย ก็จะเป็นเรดาร์ที่ฝังอยู่ในโลโก้ด้วยนะ อันนี้คืออัดเทคโนโลยีมาเต็มเลยนะครับในรถ Camry คันนี้นะครับ ดีไซน์เนี่ยด้านหน้ากระจังหน้าเขาจะเล็กลงนะ มีโครเมียมแทรกสวยงามโดดเด่นนะครับมี parking sensor อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็กระจังหน้าเขาจะเหลือขนาดเล็กนะครับ แต่ใต้กระจังหน้าจะเป็นขนาดใหญ่โตเลยนะครับ แล้วก็เล่นด้วยสีเทานะนั้นดีไซน์เขาจะออกดูแบบดูมีมิติสวยงามมากนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะ สวยงามนะครับ ก็จะดูเน้นความเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ ด้านข้างเนี่ยโลโก้เนี่ยเราจะเห็นนะครับมีไฮบริดตัวนี้ก็จะบ่งบอกว่าเป็นรถไฮบริดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับล้อนี่ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ 17 นิ้วนะ อันนี้ไฮบริดเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของความนุ่มนวลนะครับ performance เขาสูงจริงนะครับ แต่ว่าเขาเน้นเรื่องความนุ่มนวลนั้นเขาใช้แม็กอยู่ที่ 17 นิ้ว ตัวยางเนี่ยก็จะใช้ของ Bridgestone นะครับ ตัวนี้เนื่องจากที่ผมบอกนะเป็นรถปี 2021 ยางก็ปี 2021 ด้วยเช่นกันนะครับ ใหม่กิ๊บเลยพูดง่ายๆนะครับ ตัวถังรถเนี่ยดูดีไซน์เขาจะออกแบบโฉบเฉี่ยวไล่มาจากฝาหน้านะครับ ไล่ลงมาถึงด้านข้างเนี่ยจะเห็นเลยนะครับถึงความโฉบเฉี่ยวนะดูสปอร์ตกว่ารุ่นเก่าเยอะมากนะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็จะรับด้วยฝาท้ายนะที่เป็นเส้นสายเป็นแบบ ducktail นะครับสวยงามตัวเนี้ยดูแล้วดีไซน์เขาลงตัวนะ ดูสปอร์ตขึ้น หลายคนบอกว่าเฮ้ยดีไซน์เขาดูเล็กลงจากรุ่นก่อนหรือเปล่า ดีไซน์ด้วยเส้นสายเนี่ยจะบีบให้ดูท้ายเนี่ยมันเล็กลงนะ แต่จริงๆนะมิติรถเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับจากตัวก่อนนะครับจะมีก็คือหลังคาเนี่ยที่เขาจะค่อนข้าง slope ลงมาหน่อยเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูทางห้องโดยสารก็จะเห็นนะครับแต่ด้านท้ายเนี่ยก็บอกอย่างสวยงามคงสไตล์ของ Camry Hybrid ด้วยโลโก้นะครับที่เป็นสีฟ้าเนี่ยโลโก้ไฮบริดนะครับแล้วก็ด้านท้ายนี่ก็จะมีกล้องด้านท้ายให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับผมนะไฟท้ายนี่เป็นแบบ LED นะครับสวยงามนะครับ แล้วก็พ่วงด้วยโลโก้ไฮบริดด้านท้ายตรงนี้ด้วยนะก็จะให้รู้ว่ารถคันนี้เป็นรถไฮบริดนะครับด้านท้ายเนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันดีไซน์เนี่ยค่อนข้างลงตัวนะดูแบบเป็นแบบสปอร์ตนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูด้านในเขาจะสปอร์ตแค่ไหนด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันกุญแจนะครับก็จะเป็นแบบ keyless entry นะครับแล้วก็เป็น smart key อย่างนี้นะครับสวยงามมีโลโก้มีเขียน Camry แล้วก็นี่ขนาดกุญแจยังเป็นแบบให้รู้เลยว่าเป็นไฮบริดนะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูนี่เป็นแบบนี่ล็อกปิดล็อกเปิดล็อกงี้ปิดล็อกก็กระจกพับด้วยนะครับ เปิดล็อกก็แค่มือสอดเข้าไป อันนี้นี่ข้างในหรูหราอย่างนี้เลยเนี่ยที่ผมบอกใหม่มากดูนะฮะ scuff plate ยังไม่แกะเลยนะ สวยงามเพราะรถคันนี้ปี 2021 แท้เลยนะครับ ด้านในเนี่ยเราเปิดมาเนี่ยโทนเขาจะออกเป็นโทนสีดำรุ่นก่อนๆเนี่ยแคมรี่เขาจะเป็นโทนสี ถ้าเป็นรุ่นแบบพวกไฮบริดเนี่ยทั่วไปเนี่ยตัวก่อนที่จะเป็น change เป็นตัวเนี้ยเขาจะเป็นเบาะสีส้ม แต่ตัวเนี้ยเขาเน้นโทนเป็นสีดำเลยจะดูเน้นความสปอร์ตมากขึ้นนะคือความหรูหราเนี่ยไม่ได้ลดลง แต่เน้นความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับออปชันจัดมาเต็มนะเบาะไฟฟ้านะอันนี้ปรับ8ทิศทางนะครับมีตัวด้านหลังให้ด้วยนะคือค่อนข้างครบถ้วนเลยและดีไซน์เบาะเนี่ยสวยเป็นดีไซน์ทรงที่ว่าเป็นสีดำตัดกับสีทองนะเพราะเป็นทองแบบน้ำตาลอ่อนๆทองเนี่ยดูสวยดูลงตัวเลยนะครับเหมือน copper เหมือนทองแดงนะฮะดูสวยงามมีปุ่มสตาร์ทนะอันนี้ตามสไตล์ของ Camry Hybrid เดี๋ยวเรามาดูกันนะจะเงียบกริบเลยนี่ ผมสตาร์ทแล้วนะนี่ไฮบริดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โหดูกราฟิกสิครับกราฟิกก็สวยมากนะ ขึ้นมาหน้าจอโอ้ตรงนี้ผมว่าจอเขาใหญ่นะจอตัวนี้ต้องมีอยู่4นิ้วกว่า5นิ้วนะต้องมีเลยเบิ่มเลยนะฮะรวมถึงตรงนี้ก็จะเป็นจอประมาณสัก9นิ้วนะคือเรียกว่ามี2จอใหญ่ให้เห็นเลยนะครับสวยงามนะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกปีมันใหม่มากนี่เลขไมล์ 20,000 โลเท่านั้นเองนะปี 2021 ไมล์ 20,000 โล 20,000 ถ้วนๆเลยน้อยมากนะครับอันนี้เรียกว่าเหมือนได้รถใหม่เลยเนี่ยเราดูสังเกตดูนะฮะเบาะยังตึงมากนะครับแล้วก็ นี่ผิวสัมผัสพวงมาลัยเนี่ยใหม่มากเลยนะครับอันนี้เรียกว่าเหมือนได้รถใหม่ยังไงอย่างนั้นนะครับตัวจอเนี่ยจะบอก information display ต่างๆเยอะมากเลยนะอันนี้ผมขออนุญาตคุยเรื่องจอก่อนเพราะจอตัวนี้ใหญ่จริงนะครับนี่ผมให้ดูเลยเนี่ยมีตัวควบคุมต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับมี head up display ด้วยนะนี่ถ้าเรามองจากตรงนี้ตำแหน่งของเราเนี่ยเราจะเห็นนะครับมี head up display ด้วยนะครับที่กระจกนะอันนี้ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีปุ่มที่ใช้ปรับม่านไฟฟ้าด้านหลังอันเนี้ยโอ้มีฟังก์ชันปรับม่านไฟฟ้าด้านหลังได้ด้วยนะแล้วก็ อันนี้จะเป็นปุ่ม Set up Setting ต่างๆนะฮะของตัวรถ มีระบบความปลอดภัยมี Lane Keep ให้นะครับ มีให้เราอยู่ในเลนด้วยนะครับ มี Pre-Collision System ให้ด้วยนะ ช่วยเบรกด้านหน้านะครับ มีระบบ Blind Spot ช่วยเตือนรถที่มาด้านข้าง RCTA รถที่เวลาเราจะถอยหลังเนี่ยร้องเตือนให้ด้วยนะฮะเวลามีรถตัดเข้ามานะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งมากเลยนะ แล้วก็มี parking sensor อย่างที่เราบอกกัน อันนี้เรียกว่าออปชันจัดเต็มมาจริงๆนะครับ ส่วนจอนี้นะครับ จอใหญ่เนี่ยก็จะเป็นจอที่ใช้ควบคุมเครื่องเสียงต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดีนะ แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยชัดเจนหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่างๆเขามีอะไรมั่ง มีที่แน่ๆเลยตัวท็อปสุดจะมีแผนที่จากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ อันนี้จะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้แผนที่จากโรงงาน ซึ่งตัวนี้เป็นอัปเดตตัวเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแอปที่เราสามารถลิงก์เข้ากับโทรศัพท์ของเราโทรศัพท์มือถือเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะใช้ Apple CarPlay Android Auto อันนี้ใช้ได้หมดเลยนะ อย่างอื่นๆทั่วไปเนี่ยเราก็จะใช้ AM FM ได้ อันนี้ใช้วิทยุได้แน่นอน มี Bluetooth มี Miracast เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะ อันนี้สามารถเชื่อมต่อได้นะ เป็นเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าอุปกรณ์ไฮเทคเนี่ยจัดเต็มอยู่ตรง 2 จอตรงนี้เลยใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมาก ดีไซน์เขาก็ล้ำนะ เนี่ยผมชอบดีไซน์ลายไม้เขาตรงนี้มากเลย คือดีไซน์เขาดูมีเส้นสายดูเป็นแบบรถหรูมากเลยนะครับ ส่วนด้านล่างของจอเนี่ยก็จะมี Air Auto นะ แต่ตัวนี้ auto ไม่ใช่ auto แบบธรรมดานะ เป็น auto แบบ 3 โซนนะ อันนี้ 3 โซน โซนไหนมั่ง ด้านหน้าซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลังแยกอีก 1 โซนนะครับ พร้อมมีระบบ nanoe ให้ด้วยนะ กรองอากาศให้ด้วยเลย อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าจัดเต็มมาเลย ส่วนด้านล่างลงมาก็จะมีตำแหน่งของนี่ power outlet ให้ 1 ตำแหน่งนะครับ รวมถึงนี่ช่องเสียบ USB แล้วก็ AUX ให้อีก อันนี้ครบถ้วนนะครับ ตรงนี้อันนี้ผมชอบดีไซน์ของด้านล่างเขาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เรียกว่า wireless charger ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบวางได้เลยอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้ด้านล่างนี่ก็มีที่ช่องเก็บของเขาดีไซน์ได้ดีนะ การเก็บงานเนียบมากนะครับ texture ตัวนี้ก็สวยนะ สวยงามจริงๆนะครับ ตัวเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบ eCVT 8 Speed นะ พร้อมมี Sport Mode ให้นะครับ อันนี้ก็สามารถ shift ได้ที่คันเกียร์ หรือสามารถ shift ได้นะครับที่คอพวงมาลัยแบบ paddle shift ก็มีมาให้ อันนี้ถือว่าจัดมาเต็มนะครับ เกียร์ตัวนี้เนี่ยจะมีโหมดการขับขี่มี Eco Mode มี Normal Mode แล้วก็มี Sport Mode ให้เลือกได้ด้วยนะครับ เจ๋งมาก นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราจะปรับเป็นไฟฟ้าล้วนๆ ก็ยังมี EV Mode ให้ด้วยนะ อันนี้แบบขับไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเบรกมือ เบรกมือตัวนี้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมมีแบบ auto brake hold ให้ด้วย เวลารถติดก็ได้ใช้สะดวกสบายนะครับ ด้านข้างนี่จะมีที่วางแก้วน้ำให้ 2ตำแหน่ง สวยงามนะครับ พร้อมกับตรงนี้นะครับ ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีให้นะ เป็นนี่ครับ เขาเรียกว่าพัดลมให้สำหรับเบาะคู่หน้านะ อันนี้ถือว่าดีมากนะ ได้ใช้แน่เวลาอากาศร้อนๆนะครับ โดยรวมเนี่ยด้านหน้าเนี่ยถือว่าดีมากนะ นี่ช่องเก็บของก็ใหญ่โตนะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งมากจริงๆนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านแบบ multifunction อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกนะ ก็ค่อนข้างจัดเต็มมาเลย ด้านนี้ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ พร้อมกับโทรศัพท์นะ แล้วก็มี voice control ควบคุมอยู่ที่ด้านนี้ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น cruise control นะครับ cruise control จะอยู่ตรงนี้นะครับ รวมถึงมี ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็มีระบบของ lane keep สามารถกดที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนนะส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะจัดมาเนี่ยชัดเจนนะครับมีที่เปิดฝาถังน้ำมันที่เปิดฝาท้ายนะแบบไฟฟ้าหมดอันนี้แบบไฟฟ้าหมดนะครับแล้วก็ มี traction control และไอตัวนี้เป็นปุ่มที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ Auto High Beam อันนี้มีมาให้เฉพาะรุ่นท็อปเหมือนกันถือว่าดีมากนะแล้วก็ความหรูหราเนี่ยไล่ไปถึงเพดานเลยอย่างที่เราเห็นนะครับไฟเนี่ยเป็นแบบ LED ทั้งหมดละสีขาวสวยนะสวยงามเลยนะครับกระจกด้านหลังก็เป็นแบบตัดแสงแบบออโต้ให้เรียบร้อยนะรุ่นนี้นะครับนี่ผมเปิดให้ดูก่อน มีซันรูฟนี่ มีซันรูฟให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะเวลา ไปทริปต่างจังหวัดเที่ยวต่างจังหวัด ก็สามารถใช้ซันรูฟได้อันนี้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันความอลังการยังไม่หมดแค่ด้านหน้านะด้านหลังก็ยังอลังการไม่แพ้กันเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปความอลังการอยู่ด้านหลังจริงๆนะครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ยก็ใช้โทนสีดำเหมือนกันนะครับสวยงามแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยตัดด้วยนี่ครับเส้นสายที่เป็นสีน้ำตาลแบบทองแดงสวยงามนะครับ ตะเข็บก็เป็นแบบสีเดียวกันนะเข้ามานั่งอันนี้ตำแหน่งที่ผมนั่งดูสิครับกว้างขวางใหญ่โตนะอันนี้ legroom เหลือสบายๆ headroom เนี่ยก็เหลือสบายๆนั่งสบายจริงๆนะครับแล้วก็เรียกว่าที่นั่งเนี่ยตรงนี้ก็สามารถปรับตำแหน่งของที่นั่งสำหรับตำแหน่งที่เรียกว่า boss เนี่ยเข้าไปได้ด้วยนะครับอันนี้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับสุดนะจะได้ดูว่ามันกว้างขนาดไหนเราขยับมาดูกันนะ นี่ครับ โอ้โหจริงๆสบายนะใหญ่โตเลยนะครับมีความเป็นส่วนตัวด้วยนี่ ม่านบังแดดอันนี้มีอยู่ให้ด้านข้างสองข้างเลยนะครับสวยงามนะครับเส้นสายเขาเนี่ยดีไซน์ดีนะนี่เป็นแบบอลูมิเนียมด้านทำเป็นแบบสีอลูมิเนียมด้านสวยงามนะครับแล้วก็ตัดด้วยลาย piano black ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลาย texture เดียวกันกับด้านหน้านะครับสวยงามดูมีคลาสนะแอร์อย่างที่ผมบอกแอร์ด้านหลังเนี่ยมีให้อยู่ตรงนี้นะแล้วปรับตรงไหนนี่ครับอันนี้ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีนะอันนี้ โอ้โหนี่ดูสติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกออกเลยใหม่มากนะครับอันนี้บอกคันนี้ใหม่มากจริงนะเรามาดูกันนะตัวนี้เปิดได้นี่เป็นจอ touch screen เลยถามว่าตัวนี้รุ่นท็อปเท่านั้นถึงจะมีก็คือเราสามารถปรับเบาะไฟฟ้าได้เลยนะ นี่ปรับเอนด้านหลังได้เลยนะฮะเอนให้สุดก็ได้นี่เอนสุดได้เลยนะครับปรับไฟฟ้าได้เลยนะสองด้านนะครับนี่ปรับได้พร้อมมีม่านไฟฟ้าให้ด้วยอันนี้เจ๋งนะครับสร้างพื้นที่ส่วนตัวให้กับเรานะครับเท่านั้นยังไม่พอนะเมื่อกี้ที่ผมบอกแอร์เป็นแบบ3โซนนี่แอร์3โซนก็สามารถปรับได้ที่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยปรับแยกตรงนี้เราปรับแยกได้เลยนะครับดีมากเลยนะอันนี้คือว่าความเป็นส่วนตัวสูงมากเลยนะครับตัวนี้นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเปิดเครื่องเสียงได้ด้วย JBL รอบคันเครื่องเสียงดีมากนะครับตรงนี้เป็นที่เท้าแขนก็มีวัสดุเป็นแบบหนังหุ้มเท้าแขนนั่งสบายนะครับพร้อมนี่ Trunk Through ให้ด้วยอันนี้ที่ดีเพราะอะไรรู้ไหมครับที่สามารถ Trunk Through เพราะว่ารุ่นเก่าจะ Trunk Through ไม่ได้นะสำหรับ Camry Hybrid แต่รุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากแบตเตอรี่เนี่ยเขาย้ายมาอยู่ใต้เบาะเอาแต่ก่อนนี้เขาจะวางไว้อยู่ตรงหลังเบาะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นยันใต้เบาะข้อดีคือ รถคันนี้จุดศูนย์ถ่วงต่ำนะน้ำหนักมันจะลงไปที่ด้านล่างนะครับการขับขี่ดีขึ้นเยอะมากนะครับจากรุ่นก่อนนะครับการทรงตัวการขับขี่ดีมากพร้อมกับเป็น body ตัวถังรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เรียกว่าการขับขี่ดีกว่ารุ่นเก่าแบบเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ดูจากด้านหลังเนี่ยผมลองนั่งให้ดูนะเนี่ยผมนั่งสบายๆไขว่ห้างได้เลยนั่งสบายมากเลยนะเวลาขับเดินทางไกลมีคนขับให้เรานั่งข้างหลังเนี่ยสบายมากๆเลยนะครับตัวนี้ตรงคอนโซลกลางนี่ก็ยังมีช่องเสียบ USB ให้อีก2ตำแหน่งนะอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังก็ได้สบายๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระกันนะครับฝาท้ายของ Camry รุ่นใหม่เนี่ยนะครับเป็นฝาท้ายที่ผมชอบมากเลยนะจริงๆมันเป็นแบบ manual นะคือแบบต้องเปิดเองแต่ไปดูเวลาเปิดนะครับ เนี่ย เขาเปิดเหมือนฝาท้ายไฟฟ้าเลยนะอันนี้ผมดูแบบเจ๋งนะคือเขาทำออกมาได้ดีมากแต่เวลาปิดต้องใช้มือดึงลงนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับอันนี้ถือว่าดูออกมาดูแล้วมีคลาสนะครับดูห้องเก็บสัมภาระด้านในนะครับกว้างใหญ่โตเลยนะที่เมื่อกี้ผมบอกมี trunk through ได้ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ อันหนึ่งที่ดีมากก็คือมียาง spare tire แบบ full size ให้เลยอันนี้นะครับเป็นยางใหม่เลยนะครับดูนะฮะยางไม่ลงพื้นแน่นอนนะครับสียังกิ๊บอย่างนี้อยู่เลยนะฮะ เนี่ย โครงสร้างรถสวยมากนะคันนี้รถเดิมใหม่จริงๆเลยนะครับใครได้ไปในโชคดีจริงๆอย่างรถใหม่เลยนะครับอันนี้ปิดลงก็ยังต้องใช้มือปิดลง นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์ของรถยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรไฮบริดนะครับ นี่ เป็นเครื่องยอดนิยมนะครับที่ใช้มานี่เรียกว่าเป็น generation ที่ 3 แล้วนะครับของ Camry Hybrid แต่เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้เป็น generation ที่ 2 นะครับรหัส A25 ตัวนี้พร้อมกับเรียกว่ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็มีแรงม้าขับเคลื่อนให้เนี่ยอยู่ที่ 211 แรงม้าเลยนะแรงม้ารวมเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับรถไซส์นี้เนี่ย211 แรงม้าแล้วก็ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติเนี่ย8 speed เป็นแบบ eCVT ทำงานเรียบลื่นนะครับขับทางใกล้ทางไกลดีมากนะเงียบที่สำคัญคือเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ว่านอกจากจะแรงแล้วเนี่ยยังประหยัดน้ำมันมากๆตัวนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับเรียกว่าเติมน้ำมันครั้งเดียวเนี่ยลืมปั๊มน้ำมันไปได้เลยถ้าลองดูเติมเต็มถังเนี่ยระยะทางวิ่งเนี่ยเกือบ800โล700กว่าโลเลยนะครับต่อน้ำมัน1ถังเรียกว่าวิ่งกันจนลืมเลยอันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับก็อันนี้เป็นจุดเด่นของ Camry Hybrid แล้วก็ที่สำคัญนะเขาทำผลิตรถยนต์ไฮบริดมาเนี่ยเป็น generation ที่ 3 ของ Camry แล้วหมดกังวลนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเขา warranty ถึง 10 ปีเต็มเลยนะครับรถคันนี้ปี 2021 นะ warranty แบตเตอรี่ถึงปี 2031 เลยคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงไม่ต้องกังวลเลยนะครับราคาขายต่อก็ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราคากันว่าคุ้มค่าแค่ไหน สำหรับ Camry Hybrid ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นตัวท็อปออกห้าง 1,809,000 บาทนะครับก็เรียกว่าเป็นรถที่เรียกว่าราคาเกือบๆ2ล้านแล้วเรามาดูกันว่ารถแค่ปีเดียวผ่านไปเนี่ยประหยัดไปได้แค่ไหนกันนะครับนี่เลยครับ Camry 2.5 Hybrid HV Hybrid นะครับ Premium ราคา 1,449,000 บาท โอ้โห เรียกว่ารถวิ่ง 20,000 โลนะ เจ้าของเดียวนะครับ หายไปแล้ว 360,000 ประหยัดไปแล้ว 360,000 นะครับ รถปีเดียวเท่านั้นเอง คุ้มค่าไม่รู้จะคุ้มยังไง แล้วก็warranty ของศูนย์นะครับ มีถึง 5 ปีนะครับ 150,000 กิโลยังอยู่เลยนะ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลย 5 ปีกับอีก 150,000 โล ก็แสดงว่ารถวันนี้ออกปี 2021 warranty ถึง 2026 เลยนะครับ คันนี้ก็ยังมีwarranty เหลืออีกเต็มๆอีก 4 ปีเลยนะครับ อันนี้คุณลูกค้าสบายใจได้ พร้อมกับ warranty แบตเตอรี่อีก 10 ปีเต็มถึงปี 2031 เลย ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ ก็เรียกว่านอกจากจะได้รถใหม่สภาพกิ๊บๆแบบนี้แล้วนะ ก็ยังประหยัดเงินไปถึง 360,000 เลยทีเดียวนะครับ คุ้มค่าไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับ รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกนะครับอีกเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะรถกลุ่มพรีเมียมเนี่ยเรามีให้เยอะเลยนะแคมรี่เรามีให้เลือกทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ามีให้ครบหมดเลยนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจหารถยนต์ใช้แล้วคุณภาพนะครับ ก็แวะมาที่ Exclusive Motor ของเรา ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ